การสกัดทองจาก ซี พี ยู นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเอา ซี พี ยู ที่เรามีอยู่นะครับ ชั่งก่อนเลยนะครับ เราจะชั่งก่อนว่า มีน้ำหนักเท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้เอาบีกเกอร์วางบนตาชั่งนะครับ เพื่อจะตัด ตาชั่งให้เป็นศูนย์นะครับ จะเป็นศูนย์นะฮะอ่าโอเคครับ แล้วก็ ซี พี ยู ใส่ครับ เพื่อชั่งนะฮะ นะครับ ประมาณ น่าจะเกือบเกือบกิโลครับ ประมาณแปดขีด แปดร้อยยี่สิบห้ากรัมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปผสมน้ำยาแล้วเตรียม material กัน จัดการ material นะครับ เปิดเพื่อดูด้านในนะครับ อันนี้เป็น Intel Pentium โฟร์ นะครับ หรือว่า Socket เจ็ดเจ็ดห้า ครับ ไม่ใช่เฉพาะทองด้านนอกนะครับ ข้างในมีทองด้วยนะฮะ นี่นะฮะ มองเห็นเลยว่ามีทอง ชุบอยู่นะครับ ส่วนกลุ่มพวก Intel หนึ่งหกหก ครับ พวกนี้ทุบเลยครับ ทุบเพื่อให้มองเห็น เพื่อให้แตกนะครับ เพื่อเปิดหน้าสัมผัสเป็น ห้อง ซี พี ยู หรือว่า ห้องไดชิปนะครับ ซึ่งจะมีทองคำอยู่ นะครับ โอเคครับทุบทุกตัวเลยครับ การทุบ ซี พี ยู นะครับ อันนี้ที่เรียกกันว่า ซี พี ยู ท้องทองนะครับ หรือว่า Intel สี่แปดหก นะครับ อาจจะการทุบเลยครับผมมีบางส่วนที่ทุบแล้วนะครับ ในด้านบนนี้นะฮะ จะสังเกตนะครับ ทุกๆขาครับผม โอเคครับ ทุบออกนะครับ เราเปิดดูด้านในเลย นะครับ ครับ ข้างในจะมีไดชิปนะฮะ เราต้องเอาให้หมดนะครับ เอาถึงข้างในด้วยนะครับ โอเคครับวาง นะผมอธิบายนิดนึงครับ จากขานะครับ ทุกๆขานะฮะ จะมี วายทองหรือว่า hair gold เนี่ยนะครับ ฝังลงมาในเนื้อเซรามิกนะครับ มองดูนะครับ เซรามิกมีความหนานะครับ ฝังนะครับ แล้วก็ทุกๆขาจะมี hair gold วิ่งมาหามันสมองด้านกลาง แต่เมื่อมาถึงตรงบริเวณนี้นะจุด jumper เนี่ยจุดจัมป์นะครับ นะฮะเมื่อมาถึงห้องเครื่องแล้วก็จะมีวายทองนะครับ เป็นจัมป์โดดข้ามมาหา die chip die chip นี่มีทองนะครับข้างใน นะครับ die chip ตัวเนี้ย นะครับ ถูกฝัง memory ไว้นะครับ ให้มีความทรงจำและคิดอ่านได้นะครับ ทองที่ขาทั้งหมดนะครับ จะเป็นทอง เก้าสิบเก้า นะครับ ชุบอยู่ที่ความหนา สิบห้า ไมครอนนะครับ อันนี้ สี่แปดหก นะครับ มาอีกตัวนึงครับ Intel หนึ่งหกหก ครับ ตัวนี้ทองจะน้อยหน่อยครับ นะฮะไม่ใช่ทองทองนะครับ นะครับข้างในจะเป็นเหมือนกันครับแต่จะเป็นทองดำนะฮะเมื่อทุบแล้วเปิดหน้าครับครับข้างในจะเป็นอย่างนี้ครับมีไดชิปเหมือนกันครับแต่สังเกตนะฮะ มันจะต่างกันตรงไหนครับอันนี้เป็นวายทองนะครับ โดดจ้ำข้ามไปหาไดชิป ส่วนตัวนี้ เป็น วายแพลตินัมครับสีขาวเห็นไหมฮะ จะไม่เป็นทองนะครับผม โอเคครับเราทุบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเรื่องของสารละลายนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับที่เราจะมาทำละลาย ทองที่อยู่ใน ซี พี ยู นะครับ จะประกอบด้วย กรดลอกทองนะครับ ผสมกับน้ำนะฮะเราจะเติมกรดลอกทองลงไปก่อนครับกรดลอกทองนะครับ สิบกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ อันนี้น้ำหนึ่งลิตรนะครับเราตวงไว้เรียบร้อยแล้วนี่กรดลอกทองสิบกรัมนะครับ ตัวนี้มีมูลค่าอยู่กรัมละสามบาทนะครับ หรืออาจจะถูกกว่านั้นครับ คนเลยครับให้ละลาย นะครับเราต้องผสมกรดลอกทองก่อนนะครับเพราะว่ากรดลอกทองเนี่ย นะครับสูตรของผมเนี่ยในนี้จะมีโพลิเมอร์แห้งแอมโมเนียแห้ง และไฮดราซินแห้งนะครับ ตัวนี้มันจะทำประโยชน์ต่างๆกันไปนะครับ แอมโมเนียแห้งบล็อกกลิ่น นะครับโพลิเมอร์แห้งบล็อกควันนะครับ กลิ่นและควันจะมาจากไหนมาจากโพแทสเซียมไซยาไนด์ครับเป็นตัวที่สองนะครับเมื่อสักครู่นะครับ เราใช้ กรดลอกทองสิบกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรและในน้ำเดียวกันนะครับน้ำหนึ่งลิตรเหมือนกันนะครับใช้โพแทสเซียมไซยาไนด์สามสิบกรัมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ โพแทสเซียมไซยาไนด์เนี่ยเมื่อเจอน้ำเนี่ยนะฮะ เขาจะละลาย นะครับจะกลายเป็นสารละลาย ไซยาไนด์ นะครับแต่อันตรายจะน้อยกว่าโซเดียม ไซยาไนด์นะครับที่เขาใช้กันเป็นก้อน นะครับเมื่อเขาละลายน้ำเขาจะปล่อยควัน และกลิ่นทันทีควันเขาเป็นสีเดียวกับออกซิเจนเรามองไม่เห็นนะครับกลิ่นเป็นกลิ่นเดียวกับออกซิเจนเรามองไม่เห็นแต่ให้โทษนะครับแต่ในที่นี้มันมีโพลิเมอร์แห้งและแอมโมเนียแห้งซึ่งอยู่ในกรดลอกทองเนี่ยจะลงไปบล็อกกลิ่นและควันของ ไซยาไนด์ไม่ให้ปล่อยควันเพราะฉะนั้นเราต้องใส่กรดลอกทองก่อน เมื่อกรดลอกทองละลายแล้วค่อยตามด้วย โพแทสเซียมไซยาไนด์ ซึ่งเราสามารถที่จะบล็อกกลิ่นและควันเขาได้นะครับนะฮะโอเคครับเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวผมดูงานตัวนึงยังไม่ต้องปิดครับ แผงวงจร ปิดแผงได้ไหม ไม่ต้องครับ โอเคครับ ไม่ได้ปิดใช่ไหมเนาะ โอเคครับอันนี้เป็นแผงวงจรที่มีทองเคลือบอยู่มาดูใกล้ๆนะครับนักเรียน นะฮะ แล้วนักเรียนจะทำต้องใส่ถุงมือแล้วก็ใส่หน้ากากนิดนึงนะครับอ่ะโอเคครับการทำละลายของเขาจะเร็วนะครับ นะครับทองละลายแล้วนะครับ อันนี้มันทองบางครับอยู่ที่ประมาณ สองไมครอน นะครับ เห็นการทำละลายอยู่นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับละลายเร็วมากเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปล้างน้ำทีนี้เราจะมาละลาย ซี พี ยู กันนะครับ นะฮะตอนนี้ ในสารละลายหนึ่งลิตรเนี่ย สามารถละลายทองคำได้ สิบถึงสิบห้า ลิตรนะครับในสูตรของผมนะฮะแต่ของคนอื่นเนี่ยอ่าขอโทษครับ สิบถึงสิบห้า กรัมนะครับ ในสูตรของผมนะครับ แต่สูตรของคนอื่นเนี่ยไม่มีทางถึงนะครับ มันอยู่ที่เรื่องของกรดลอกทองครับ นะฮะว่าจะละลายทองได้เยอะแค่ไหน อันนี้เดี๋ยวเราไปแก้กันอีกทีนึงนะครับละลายซ้ำอีกที มาเรื่องของ ซี พี ยู ครับอ่า อันนี้เล็กไปนิดนึงครับ เปลี่ยนบีกเกอร์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ซี พี ยู เนี่ย นะครับ เราเลือกแต่ตัวที่มันอ่ามีทองหนาหน่อยนะครับ Intel สี่แปดหก แล้วหรือว่า หนึ่งหกหก นะครับ การละลายก็จะช้านิดเพราะว่ามีความหนาถึง แปดถึงสิบห้า ไมครอนครับ โอเคครับ สังเกตน้ำนะครับ ทองมีสถานะเป็น ของแข็งนะครับในตอนนี้สีเหลืองนะครับ เมื่อละลายน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเขย่าดูนิดนึงครับ น้ำจะเหลืองขึ้นนะครับ นะ สีน้ำจะเปลี่ยนไปเพราะว่าทองละลายไปอยู่ในน้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวปิด โอเคครับทองละลายเรียบร้อยแล้วนะครับดูสีน้ำนะครับจากสารละลายที่เราทำไว้ในตอนแรกจะเป็นสีชานะครับตอนนี้เป็นสีเหลืองเข้มละเราก็เอา ซี พี ยู ขึ้นครับ เอา ซี พี ยู ออกจากสารละลายนะฮะใส่ถุงมือนะครับแล้วใช้เหล็กคีบหรือว่าสแตนเลสหรือว่าพลาสติกเท่านั้นนะครับ เอาขึ้นมาก็มาล้างน้ำครับ เพราะว่า <coughs> น้ำที่เรามองเห็นเนี่ยนะฮะสีเหลืองนี่เป็นสารละลายทองคำคือมีทองคำละลายอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเอางานขึ้นทองคำก็จะปนเปื้อนมาก็มาล้างไว้ในน้ำนี้เดี๋ยวเราเอาน้ำนี้กลับไปผสมกันนะครับ นะครับอ่าโอเค ทองคำนะครับ ละลาย จาก ซี พี ยู มาอยู่ในน้ำทองคำมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกนะครับ มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกเมื่อละลายลงไปอยู่ในสารละลายแล้วจะทำให้น้ำตัวนี้กลายเป็นบวกด้วยไอออนของทองคำนะครับเราก็ขโมยทฤษฎีของไฟฟ้าแม่เหล็กมาใช้ไอการจับไฟฟ้าด้วยอิเล็กโทรไลต์นะครับบวกลบปล่อยกระแสไฟลงผมไม่ใช้แล้วเพราะมันช้ามันรอนานมากนะครับ ผมจะใช้เคมีตัวหนึ่งครับเมื่อทองอยู่ในน้ำนะครับเป็นบวกใช่ไหมผมจะใช้เคมีตัวหนึ่งนะฮะใส่ลงไปไอ้เคมีตัวหลังเนี่ยมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกเช่นกันครับ นะฮะใส่ลงไปแล้วคนนะครับ ทีนี้เราไม่รู้ว่า มากน้อยแค่ไหนเท่าไหร่ยังไงก็ช่างเนี่ยนะครับ มันไม่มีอัตราส่วนที่ชัดเจนนะครับอัตราส่วนจะชัดเจนได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่ามันมีทองอยู่เท่าไหร่แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามีทองเท่าไหร่เราจะดูปฏิกิริยาการผลักกันของเคมีนะครับเคมีตัวที่คุณใส่ลงไปเป็นบวกนะครับทองอยู่ในนี้เป็นบวกใช่ไหมฮะ เมื่อมันเกิดปฏิกิริยา บวกกับบวกเจอกันเขาจะเกิดการผลักกันเกิดขึ้นเมื่อผลักกันมีปฏิกิริยาเขาจะเกิดฟองนะคุณมาดูฟองใกล้ๆ เนี่ยให้ให้คุณจำฟองขนาดนี้ ผมต้องการฟอง ที่เป็นฟองละเอียดละเอียดเต็ม ผิวน้ำแบบนี้นะครับเนี่ยเขาเกิดการผลักกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ นะครับ เราจะทองออกจากน้ำนะครับ ด้วยเคมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มี ทองที่ได้จากสารละลายนะครับที่มาจาก ซี พี ยู ที่เราทำนะครับ นะนี่คือฝุ่นทองที่มีเปอร์เซ็นต์ไม่สูงนะครับ เราจะทำให้เป็นทอง เก้าสิบเก้า อีกครั้งหนึ่งด้วยกรด เอ อาร์ นะครับซึ่ง ถูกผสมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับรินเลย เดี๋ยวคุณดูการทำละลายของเขานะครับ เมื่อละลายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตกตะกอนนะครับคืนค่าทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ โอเคครับ เริ่มทำละลายอีกครั้งนะฮะให้เป็นคลอไรด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ถ้าไม่ละลายเนี่ยแสดงว่าเป็นเงินนะครับไม่ใช่ทอง ถ้าเป็นทองจะละลายหมดนะครับ หมดแล้วครับละลายเร็วมากครับครับเมื่อทำการละลาย <coughs> ในกรด เอ อาร์ นะครับแล้วกรองเรียบร้อยนะครับจะมีน้ำลงผสมในอัตราส่วนที่ถูกต้องนะครับ นะครับ สารละลายเลยดูเยอะขึ้นนะครับ อ่าใส่เลยครับใส่ลงไปแล้ว นะครับนี่เป็นตัวตกตะกอนทองคำบริสุทธิ์นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะฮะ นักเรียนดูนะครับ สีเหลืองจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ สีดำเพราะฝุ่นทองถูกบังคับออกจากสารละลายครับ และกลายเป็นฝุ่นเล็กๆสีดำและตกตะกอนลงครับ ตัวไหนที่ไม่ใช่ทอง ยังคงอยู่ในน้ำอยู่เหมือนเดิมครับ จะตกแต่ทองคำลงมาครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรินออกแล้วนำไปคั่วแห้ง นะครับ แล้วก็หลอม <coughs> ได้ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ นะครับเรายกขึ้นสูงนะครับเพื่อดูนะครับเราจะเห็นตะกอนทองนะครับลองขยับดูหน่อยครับ อ่าโอเคครับเห็นไหมฮะตะกอนทอง จะเป็นฝุ่นสีช็อกโกแลตนะครับ น้ำก็จะใสขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ ทองก็จะลงมากองอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นทองที่บริสุทธิ์นะครับตัวไหนที่ไม่ใช่ทองจะอยู่ในน้ำเหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคครับวางลงพินออกครับเพื่อดู นะครับ ฝุ่นทองครับนำไปทำความสะอาดและคั่วแห้ง หลอมจะได้ทองบริสุทธิ์ครับ เมื่อทำความสะอาดทองและคั่วเสร็จเรียบร้อยนะครับนำมาหลอมด้วยแก๊ส นะครับ จะได้ทองคำ ที่ผ่านความร้อนแล้วนะครับ จะกลายเป็นของแข็งครับ ใส่ผงโบแรกนิดหน่อยนะครับเพื่อทำความสะอาด โอเคครับเมื่อทองละลายดีแล้วนะครับเราจะเร่งเร่งออกซิเจนเข้าไปนะครับเพื่อให้ทองเนี่ย มีความร้อนพ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องศาครับ นะครับให้แสงจัดเลยครับตาแทบมองไม่ได้ครับ อ่าโอเคครับ นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ นะครับโรยผงวสันอีกนิดหน่อยครับ ให้หน้าเขาเปิดครับ ครับเปิดแล้วครับว่าโอเคครับแล้วตักเลยครับ ตักขึ้นจากเบ้านะครับโดยใช้ช้อนธรรมดาเลยครับนะฮะตักเลย ถ้าปล่อยให้เย็นนะครับจะตักไม่ออกครับ โอ้ยหล่นเลยครับ แล้วลงน้ำเลยครับ มันเย็นไปครับ